เนี่ยแม่ส่วนนี้เลย สามช้อนเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ไม่ได้แอบนะกินจริงเพราะคนชอบเปรี้ยวนำมาก เออแล้วกินอีเนี่ยเขาเรียกอะไรนะน้ำส้มสายชูอ่ะตดบ่อยมากเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวมั้ง
เออปกติก็ตดบ่อย
อันนั้นเป็นที่มึงค่ะ
แล้วก็หวานนะคะ หน่อยหนึ่ง พริก ต้มเส้นนะคะนี่ส่วนที่บาทชอบนะคะ คอไก่ I love มาก พอดีเลย น้ำต้มสามช้อนน้ำตาล โหลหนึ่ง ออกกำลังกายมาสิบวันตัวแม่กินไปแล้วค่ะ เท่ากับวันเดียว เนี่ยแม่ส่วนนี้เลย
ไม่ชอบเวอร์ให้ปล่อยตัวให้อ้วน
เลิศเหมือนกันเลย
มืออร่อยมากเลยอะเนาะ